สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนาของเรานะคะ ซึ่งลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะพี่น้องจ๋าศูนย์ยังไหลต่อเนื่องนะคะ ยังไหลดีมากๆเลยเนาะนะคะ ก็ใครที่จับ05ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วน4ฟัน4ไม่มานะคะ4ไม่มาเนาะมาตัวรองคือเลข5นะคะ ทุกคนเอ้ยเนาะ นะคะอัดให้อัดเม็ดเดียว49นะคะ มันลอยไปลาวสามัคคีซะงั้นเลยนะคะ ทุกคนเอ้ยเนาะนะคะ แต่สูตรตัวนี้ยังเดินดีอยู่นะคะ แอดให้ตัด14นะคะ14 18 และ 48 อาจจะไม่มาคู่กันคือเลขในตารางในชุดนี้ตัดทิ้งไปนะคะ ถ้าใครฟังแอดเนาะก็จะลดต้นทุนไปนะคะ ก็ยินดีด้วยแล้วกันเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ถูกรางวัลกันนะคะวันนี้เรามาลุ้นกันต่อนะ ลุ้นกันต่อนะ วันนี้แอดจะจับ ตัวเลข3ตัวให้นะคะทุกคน สูตรเลข3ตัวเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ6หรือ8ชุดนี่แหละนะคะ มาดูกันลุ้นๆกันนะคะว่า จะเข้าไหมสำหรับ3ตัวเนาะ ลาวพัฒนาในงวดนี้นะคะแอดจะให้วิ่งรูดที่ <coughs> ขออภัยนะทุกคน แอดชอบนะ <laughs> 9 และ 8 นะคะ 9 และ 8 แอดจะให้ตัวรองไปด้วยนะคะ กันเผื่อมันมานะทุกคนนะ ฟันไปที่เลข8นะ8จะมาตามนัดไหมทุกคนนะ8จะมาตามนัดหรือเปล่านะคะ วันนี้ทำไมสีมันเด่นจังทุกคน มันจะไป84ไหมอะ หรือยังไง นะคะ หรือยังไงนะ ถ้า เอาไปตามนี่แหละนะ ก็จะเป็นที่94 95นะคะ84 85นะคะ หลัก9แอดจับให้2ตัว หลัก8แอดจับให้2ตัวนะ ส่วนในหลัก7นะ หลัก7แอดจะให้ไปที่74กลัว7มันโผล่นะคะ แล้วก็75นะคะ เพราะว่าสูตรมันไม่ชนตัวเลขกันนะ แต่ว่า คือแบบว่ามี8มี9และมี7นะคะ แอดก็เลยแบบ ก็กลัวนะทุกคน กลัวแบบว่ามันจะ ไอ้นี่นะทุกคน มันจะ มาตัวใดตัวหนึ่งนะ ก็เลยนะคะ จับให้ด้วยนะคะสำหรับสายเจาะเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดมันอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคนอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เนาะ นะคะส่วนตัวเน้นนะ ตัวเน้นนะคะ ก็จะให้ไปที่75นะคะ หลัก5เด่นนะ หลัก5เด่นนะ แต่85นี้แอดไม่มั่นใจนะ เพราะว่าตัวเลขที่ไม่มาคู่กันนะ ตัวเลข ที่ ไม่มาคู่นะคะก็จะเป็นที่เลข 2 เลข 8 และเลข 5 นะคะมันเป็นเลข 2 เลข 8 และเลข 5 งวดที่แล้วนะคะเลขที่แล้วงวดที่แล้วแอดให้ที่ 814 นะคะมันก็ไม่มาคู่กันมันก็ดับไปทั้ง 3 ตัวเลยนะคะส่วนในงวดนี้มันมีเลข 2 เลข 8 และเลข 5 นะคะงวดที่แล้วก็ 4 กับ 1 นะคะแอดให้ตัดตัวนี้ทิ้งไปเนาะนะคะแล้วก็ 8184 ตัดทิ้งไปนะคะทุกคนก็ลดต้นทุนเนาะมันก็ดับจริงๆนะคะทุกคนงวดนี้มันจะดับต่อไหมสำหรับตัวเลขที่มันไม่มาคู่นะคะทุกคนแต่ตัวเจาะของเราได้ที่ 85 ซึ่งงวดที่แล้วตัวเจาะของเราก็ได้ที่ 41 นะคะ 41 กับ 14 นี่คือมันดับไปนะก็ลองพิจารณากันดูนะว่ามันจะดับต่อหรือเปล่านะทุกคนนะแต่ก็ติดไว้เป็นตัวรองเผื่อทุนมันนะคะเผื่อทุนด้วยแล้วกันเนาะฉะนั้นแล้วแอดจะเน้นให้ไปที่ 84 นะแอดจะเน้นไปที่ 84 นะคะทุกคน 85 นี่คือตัวรองนะหรือจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะคะจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้เพราะว่ามันไปชนกับเลขดับนะคะทุกคนมันไปชนกับเลขที่ไม่มาคู่ นะคะฉะนั้นแล้วอ่ะอันนี้ติดรองไว้นะ74 94 นะ4ค่อนข้างจะมายากนะทุกคน4ค่อนข้างจะมายากแต่ก็ไม่แน่นะ แต่ก็ไม่แน่นะคะอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้แล้วกันนะ ขอให้แอดเน้นถูกตัวนะสำหรับตัวอื่นให้ลองไว้ละกันนะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะเลข8กับเลข9นะคะ8กับ9นะทุกคน ก็จะมาไหมนะคะหรือจะมาโผล่ไปที่เลข7นะคะมี8มี9มี7นะ อ่ะใครชอบเจาะจับเจาะใครชอบวิ่งรูดลองจับ8จับ9ไปวิ่งรูดกันนะคะถ้าสูตรเดินต่อนะก็จะเป็น8กับ9นะ7คือตัวรองแล้วกันนะคะทุกคน อ้าว ไปต่อนะ ไปต่อที่ เลขในตารางนะคะเลขในตารางก็จะเป็นที่เลข9เลข8เลข7เลข4เลข5และเลข6นะคะ มี8มี5โผล่3จะมาไหม มี8มี5โผล่แล้ว3มันจะมาหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ก็อันตรายเหมือนกันนะคะอันตรายเหมือนกัน นะคะก็ระวังด้วยละกันมี8มี5ก็ต้องกลัว3นะทุกคนนะแอดจะให้ถ้าใครได้แนวทางจากอาจารย์ท่านอื่นมานะว่ามีเลข3ก็ลองพิจารณาเลข3ไปจับในตารางเป็นตัวรองด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะ นะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนสูตรมีเข้ามีหลุดนะก็เอาตามที่ชื่นชอบแล้วกันนะเดี๋ยวแอดจะจับ3ตัวให้ด้วยนะอ่ะเอา3ตัวนะทุกคน แป๊บนึงนะ3ตัวเขียนลงฝั่งนี้ไหมเดี๋ยวแอดดูก่อนว่าชุด3ตัวแอดมีกี่ตัว มี6ชุดด้วยกัน เดี๋ยวมันไม่พอนะทุกคนเอายังไง เอาใส่ด้านหลังเนาะนะคะแป๊บหนึ่งนะ 3ตัวนะ ชุด3ตัว ลาวพัฒนา นะคะ แอดจะให้ไปที่ 2 3 6 2 7 3 2 5 3 ตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะทุกคนนะใครชอบก็ลองพิจารณากันดูนะ3 6 7 6 กับ 9 ระวังมันตีลังกาด้วยนะใส่บาทเดียว2บาทก็ได้นะเอาที่ความชื่นชอบนะคะเขียนผิดว่าจะเขียน395นะคะ6 7 5นะคะ เดี๋ยวแอดขอปากกาแดงก่อนอันนี้ระวัง9นะ ระวัง9นะคะถ้าสูตรเดินต่อนะทุกคนนะแอดคำนวณดูนะคะ ให้มันตัดตัวเลขน้อยลงนะคะก็จะได้ใน2 4 6 6ชุดถ้ากับหัว9ด้วยก็จะเป็น7 8 9 10ชุดนะคะทุกคนอ่ะโชคดีแล้วกันนะคะแคปหน้าจอกันไปดูนะคะเอาไปเทียบนะเทียบกับตัวเลขในชุดนี้ดูนะคะในชุดนี้ดูว่าตัวไหนน่าจะมาที่สุดนะถ้าใครคิดว่าตัวเลขแอดน่าจะไหลนะในงวดนี้นะคะก็ลองเอาเทียบในชุดนี้แล้วก็ชุด3ตัวกันดูแล้วกันนะคะว่ามันน่าจะมาไหมโอกาสจะมีหรือเปล่านะคะทุกคนเนาะ แอดว่าจะเขียนอะไรให้นะ ลืมนะคะทุกคนลืมสมองไม่ไหว <laughs> สมองไม่ไหวแอดว่าจะเขียนอะไรอีกเนาะว่าจะเพิ่มเติมอะไรเนาะแอดลืมนะคะทุกคนอ่ะ นั่นแหละตัวเลขที่ไม่มาคู่นะคะก็ระวังด้วย85นะคะอาจจะไม่มาก็ได้นะคะอาจจะไม่มาคู่นะคะแต่ที่เด่นๆตัวเด่นก็คือเลข9เลข8และเลข7นะแอดจับ9จับ8ให้ในสูตรที่มันไหลดี นะคะในสูตรที่มันไหลดีเนาะนะคะส่วนเลข7แอดจับให้74กับ75 2ชุดนี้นะคะอ่ะโชคดีทุกท่านนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ